สวัสดีครับมาพบกับรายการ Topic เด่นและคอมเมนต์เด่นเย็นนี้ อี พี สิบเก้า แล้วนะครับผม รายการ Topic เด่นและคอมเมนต์เด่นเย็นนี้นะครับเป็นรายการที่เอาเรื่องราว topic เด่นๆในช่วงเวลานั้นนะครับมานั่งดูมานั่งชมแล้วก็มานั่งเฮ้ยมันมีขึ้นด้วยเหรอวะ มันแซ่บแค่ไหนวะ นะครับก็จะเป็น topic ที่คัดเลือกมาแล้วก็คอมเมนต์เด่นๆในช่วงนั้นในหลากหลายโซเชียลนะฮะ ใครชื่นชอบรายการแบบนี้อย่าลืมฝากกดไลค์คลิปนี้ฝากกดติดตามช่องกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับจะไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆจากช่องเรานะครับคอมเมนต์ใต้คลิปมีอะไรเสนอแนะแนะนำติชมคอมเมนต์กันมาได้จะเป็นการพัฒนาไปพร้อมกันนะครับแท็กคนที่คุณรักใต้คอมเมนต์จะเป็นการทำให้เห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมกับคุณนะครับฝากแชร์คลิปนี้ไปยังโซเชียลที่คุณรักและช่องแชทที่คุณชอบจะเป็นการช่วยทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมคุณและเป็นการสนับสนุนช่องไปในตัวด้วยนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับไปนั่งดูกันดีกว่านะครับว่าวันนี้มีอะไรน่าสนใจบ้างแต่ผมบอกเลยว่าสุดๆไปเลย อาจจะไม่ใช่ไวๆนี้แต่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยเอามานั่งดูแล้วแม่งน่าจะใช่ว่ะ อาจจะไม่ใช่แบบเรื่องเด่นเย็นนี้ หรือว่าคุณพี่หนุ่มนะฮะ โหนกระสวยอะไรไม่น่าใช่นะฮะแต่ก็ไปดูใกล้ๆเคียงเหมือนกันครับ ไป คนที่ชอบเปิดเสียงออกมือถือในที่สาธารณะนี่เขาคิดอะไรอยู่ในใจครับ หรือจริงๆอาจจะไม่ได้คิดนะครับ มึงควรคิดไหม เออเอาจริงนะโคตรจะ common sense เลยนะว่าที่สาธารณะอย่าเปิดเสียงดังออกลำโพงหรือถ้าออกก็ให้ออกนิดเดียวแบบระยะไม่เกินสิบ สิบอะไรวะ สิบเส้นเหรอสิบเซนจากมือถือตัวเองครับอันนี้พอรับได้ครับแต่พอพวกที่เปิดเสียงดังๆเช่นในรถไฟฟ้าป้ายรถเมล์ใต้ตึกคอนโดล็อบบี้คอนโดร้านฟาสต์ฟู้ด เค เอฟ ซี นะครับวงเล็บเจอประจำนะครับร้านกาแฟครับ กูเคยเจอที่ไหนรู้ปะห้องสมุด สุดปะล่ะ เอาจริงของผมต่อให้คุยกันระดับเสียงเลเวลปกติประชุมนานๆจะเฮ่มาสักทีอะไรแบบนี้ยังพอรับได้นะแต่นี่พอเป็นเสียงที่ออกจากมือถือ pitch ของมันแหลมแทงหูบวกเสียงแตกเป็น noise ที่น่ารำคาญมากๆและอีมือถือรุ่นล่างล่างโฆษณากันจังเลยไอเปิดออกมาแล้วเสียงดังเนี่ยแถมพอไปดูหน้าพวกเจ้าของพวกนี้ชอบเปิดออกลำโพงเป็นไปได้อย่างที่คิดจริงๆรูปร่างหน้าตาเนี่ยเหมือนมาอีกสังคมหนึ่งนะครับ มาจากอีกสังคมหนึ่งขอไปที่อ่านเลยเลยครับเพราะว่าภาษาแปลกๆนะฮะ ไป <laughs> เอาละไงเดีย ก็ เหมารวมได้ไหมคนที่เปิดมือถือนี่พอเข้าใจได้อยู่นะครับว่าแบบบางทีแบบพูดเสียงหรือบางทีแบบเออบางคนเขาพูดแบบภาษาแล้วเขาใช้ให้มือถือพิมพ์อะไรเงี้ย เอออันนี้พอเข้าใจได้คือใช้ทำงานหรือบางทีประชุมหรือบางทีเขาไม่ได้ยินจริงๆเลยเข้าใจได้ แต่บางประเภทที่แบบเปิดให้กูฟังด้วยอย่างเงี้ยเหรอ เหมารวมได้ไหม คนที่เปิดลำโพงดังๆบนรถได้ปะ feel พ่อน้องออนิวอ่ะได้ปะ เออตึมตึมตึมแล้วมาจอดข้างๆอย่างเงี้ยมีปะ มึงก็เปิดได้แค่ฟังไอ้สัตว์ กูไม่ได้อยากทำบุญทำงานวัดอะไรขนาดนั้นนะ ไอ้เวร คือเข้าใจนะบางทีแบบเราเราชินกับคำว่าแบบเขาเรียกว่าไงดีสิทธิส่วนบุคคล แต่สิทธิมึงอ่ะไม่ต้องไปเขาเรียกว่าไปละเมิดสิทธิคนอื่นได้ปะวะ เข้าใจความหมายไหม มึงควรรู้ว่าขอบเขตมึงมีแค่ไหนแล้วมึงไม่ไปละเมิดเขาก็พอไอเวน ไปไปดูคอมเมนต์เด็ดๆกันดีกว่านะครับหรือผมอาจจะเข้าใจผิดหรืออาจจะเข้าใจไม่ตรงกันหรือคนคนไหนหรือท่านผู้ชมคนที่ดูอยู่แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยเอ๊ะว่ะ คอมเมนต์มาได้ครับ <laughs> ไป top comment นะครับบอกว่านะครับน่าจะเป็นผู้มีอายุซะส่วนใหญ่นะครับหลายๆท่านคงอาจใช้หูฟังไม่เป็นหรือรำคาญที่จะต้องใช้ครับและเท่าที่สังเกตผู้สูงอายุบางส่วนครับจะกระด้างต่อสังคมครับไม่สนใจมารยาททางสังคมก็เลยทำไปแบบนั้น โอ้โหอยากกระด้างนี่อยากอะไรนะ <laughs> ขอโทษนะฮะ คือเข้าใจนะบางทีแบบก็ฉันเป็นของฉันแบบเนี้ย ไม่อยากจะพูดนะวันก่อนก็ไปเจอคนแบบคนเอ่อเขาเรียกทัวร์แล้วทัวร์จีน ก็เลย feel เข้าใจว่า culture มันไม่เหมือนกัน ด้วย gen เรามันก็เป็น gen แบบเขาเรียกว่าอ่าบางคนก็เคารพในสิทธิของตัวเองแล้วก็บางทีแบบเรามีโลกส่วนตัวเรามีกำแพงซึ่งกันและกัน แต่ต้องเข้าใจอีกมุมนึงนะครับบางทีคนมาจากต่างจังหวัดหรือคนที่แบบมาจากอ่าเขาเรียกว่ามาทำงานในกรุงเทพอ่ะเขาจะเป็น feel แบบเอ้ยเขาเรียกว่ารู้ว่าใกล้ขอบชิดก็จะเป็น feel แบบเอ้ยอย่างนั้นอย่างง้นอย่างนี้ feel แบบสมัยก่อนก็คือเป็น feel แบบมืออ่าทีวีเครื่องเดียวแล้วดูกันเป็นสิบคนเนี้ยอย่างโชห่วยครับเปิดทีวีเครื่องเดียวแล้วก็คนก็มาซื้อของแล้วก็มานั่งดูมวยกันมานั่งดูเจ็ดสีคอนเสิร์ตกันอะไรเงี้ย เขาเรียกว่า sharing นะครับ แต่ยุคนี้ไม่รู้ว่ายังไง ถามกูป่ะว่ากูอยากดูกับมึงด้วยหรือเปล่า คือบางทียุค alternative กับยุคอันใหม่อนาล็อกดิจิตอลเนี่ยมันต้องมีความแบบ ยุคอนาล็อกก็จะเป็นแบบเก่าๆหน่อยมีความไม่สมประกอบมีบางคนแบบได้ไม่เข้าถึงไม่ทั่วกันแต่พอไปยุคดิจิตอลครับทุกคนมันอยู่ในตัวของตัวเองมีทุกคนมีรู้สึกว่าอยากดูอยากฟังเฉพาะในสิ่งที่ตัวเองฟังเข้าใจได้มันแล้วแต่บุคคลเนี่ยฮะแต่ถ้าสมมติในที่สาธารณะอันนี้ก็ต้องคุยกันแล้วแหละ แม่งเอ้ย ไปเลื่อนไปดูกันดีกว่าครับไปไปดูคอมเมนต์อื่นกันเรื่องของเขาบางคนคนแก่ๆเขาไม่ได้ยินจริงๆอันนี้เข้าใจได้นะครับ แต่บางคนไม่ได้แก่ แต่กูส้นตีนนะเข้าใจปะ ไม่ได้เหมารวมครับแต่เจอบ่อย บางคนเปิดแบบกูไม่อยากได้ยินอ่ะ บางประเภทแบบฟังแรปอย่างเงี้ย คือกูไม่ได้ยินมึงเข้าใจความหมายไหม หรือกูกูต้องช่วยมึงเติมเน็ตป่ะ เออบางทีกูไม่อยากฟังกูก็ฟังในมุมของกูบางทีกูฟังอยากฟังเสียงนกเสียงเสียงธรรมชาติ คือส่วนตัวผมเป็นคนที่รู้สึกไม่ค่อยอยู่กับในหูฟังไงอันนี้ผมเคยเดินทางไปต่างนู่นนี่นั่นใช่ไหมครับผมก็ชอบชอบฟังว่าเขาคุยอะไรกันเออผมก็เลยเดินไปแต่บางที่บางคนแม่งแบบเปิดดังๆเปิดให้กูแชร์ลิงกันบางคนแม่งใส่หูฟังแต่หูฟังแม่งก็ดังออกมาเว้ย ไอ้เฟี้ย ครัช ใครมีประสบการณ์ไงบ้างลองดูได้แต่ถ้าใครเคยเห็นแบบบางคนแก่เขาไม่ได้ยินอ่ะเข้าใจได้นะครับแต่ก็แล้วแต่บุคคลไงบางคนแบบคุยแต่บางคนเป็นเรื่องของความลับเข้าใจความหมายปะ ก็ต้องระวังนะฮะ เออต้องระวังจริงๆนะครับไป มาครับคอมเมนต์นี้เป็นคอมเมนต์ที่ดุดันสันเขื่อนมากครับคนพวกนี้เป็นประเภทกะโหลกหนาปัญญาทึบหยาบกระด้างตัวเองรู้โลกต้องรู้พวกนี้ไม่มีความคิดหมายความว่าถ้าคิดได้ คิดเป็นจะไม่ทำพฤติกรรมเช่นนี้วันนี้เจอมากับตัวเองเลยมื้อกลางวันนั่งทานข้าวอยู่เสียงตัวเองพูดก็ดังมากเสียงที่ออกจากโทรศัพท์ก็ดังลั่นลำโพงแตลำโพงแทบแตกเฮ้อ จริงเหรอฮะ เออ ไม่สนใจฉันไง เออประมาณนั้นแหละ ก็ตามนั้นแหละฮะคือไม่รู้จะพูดคำไหนดีถ้าพูดไปก็หาว่าเหยียด ถ้าบอกว่าตลาดลงตลาดล่างก็ไม่กล้าพูด แต่เข้าใจเขานะบางคนก็ต้องดูด้วยว่าในวัยไหนแต่ถ้าเป็นวัยพวกเราอย่างนี้ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งแต่ไม่ค่อยมีป่ะวะ ไม่ค่อยมีป่ะวะถ้าไม่ได้อยากโชว์อะไรขนาดนั้นป่ะวะ เออ เข้าใจทั้งเจ้าของกระทู้แล้วก็หลายๆคนที่คอมเมนต์นะครับเขาผมมองว่ามันเป็นบุคคลดีกว่าก็ไม่ได้มีเยอะหรอก เพราะถ้ามีเยอะนะครับบางคนจะมีคลิปเต็มไปหมดเลย เออเราบอกโลกรู้กูรู้อย่างเงี้ย กูรู้โลกรู้อย่างเงี้ยเหรอ เออเขาไม่รู้จักหูฟังครับ แล้วหูไม่ได้มีไว้ฟังเหรอฮะ หูเขาไม่ได้แบบเอ้ยไว้ฟังนู่นนี่นั่นเหรอ ไอ้มันไว้ฟังแหละหูแล้วพี่แต่หมายถึงว่าเขาไม่รู้จักไอ้ที่มันเป็น small talk หรือว่าไอ้พวกที่เป็นแบบซาวเขาเรียกซาวเบานี่เก่าแล้ววะ ไอ้พวกที่เป็นพวกประเภทที่มันเสียบเข้าไป device แล้วอะไรอย่างเงี้ยไม่ชอบเปล่า เออ เดี๋ยวกูโหมลงให้ป่ะเอาลำโพงให้แม่งเลย ลงมากูลำโพงงานวัดใส่แม่งเลย เข้าใจครับแต่ก็เป็นประเด็นที่ละเอียดอ่อนบางคนอยากได้สมาธิบางคนอยากบางทีแบบเขาเขาทำสมาธิเพื่อจะไปสอบอยู่บางคนแบบคิดอะไรในหัวอยู่เรื่อยๆเข้าใจนะ มึงเจอพวกนี้ว่ามึงจบเลยนะ มันเหมือนลมแบบใหญ่ๆหรือว่าพายุใหญ่แม่งผ่านไปอะ ไม่เป็นมวลแห่งความดราม่า ไอ้เชี่ยมึงถามปลายสายก่อนป่ะว่าเฮ้ยคุยปั๊บกูอยากให้คนอื่นเขาได้ยินหรือเปล่า ถามก่อนนิดนึงด้วยนะ เออ บางทีหรือมึงพูดสวนไปได้ง่ายๆสุดคือแบบเฮ้ยมึงรู้ปะเนี่ยเขาเปิดลำโพงเรื่องของมึงที่กูฟังอยู่เนี่ย กูรู้จะว่ากูจะเป็นญาติมึงอยู่ละ มึงดูดิแม่งจะทำหน้าไง ใช่ปะ เออกูว่าวิธีนี้แม่งได้ผลเหมือนกันนะแม่ผมก็เป็นเปิด speaker แล้วเอามือถือมาจ่อปากเวลาคุย งงงงงงฮ่าฮ่าฮ่า ตามนั้นแหละฮะมี sub comment อีกอันหนึ่ง พอกันไปเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าแล้วไปขยายความกันไปมาครับ sub comment นะครับเห็นบ่อยเหมือนกันที่ชอบเอามือถือไว้ตรงหน้าแล้วจ่อปากเวลาคุยสงสัยเครื่องนั้นไมค์ไม่ค่อยดี อยากซื้อไมค์ให้เลยอะ ไมค์ที่แบบไม่ร้องเพลงแล้วกดได้อะ เคยเจอป่ะไมค์ที่แบบเดินไปตลาดแล้วมันมีแบบตรงกลางแล้วกด play แล้วพูดได้แล้วร้องได้อะเอาให้สุดไปเลยอะ เอาแล้วแบบเหมือนเนนเนนเลยล่ะ <laughs> ให้เหมือนเจนนุ่นโบอ่ะ เออ เข้าใจเข้าหมายไหม คือไมค์มันทำมารอบเครื่องอยู่แล้ว แต่ไม่รู้นะแต่เข้าใจว่าบางทีมือมือถืออย่างรุ่นใหม่ๆมันจะมีความใส่ไมค์สามตัวหรือว่าไมค์อะไรรอบทิศ แล้วรู้ป่ะบางทีเปิดลำโพงมันสะท้อนเข้าไปด้วยนะ มันก็ได้ยินเสียงสะท้อนไง ไม่รู้ใช่ไหมฮะรู้ไว้ก็ดีนะสำหรับคนที่ไม่เปิดไมค์อยู่ ระวังนะฮะ แต่บาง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  device อย่างเช่น iPad มันก็ไม่มีเขาเรียกว่ามันก็เปิดได้แต่ถ้าเปิดลำโพงมันจะดังกว่าเข้าใจได้นั้นเพราะมันใหญ่แล้วมันมีความแบบเขาเรียกว่ามีความกังวานแล้วมันมีการตัดเสียงรบกวนได้เข้าใจอยู่ มันแล้วแต่ไง เออแต่บางทีแบบไม่ได้อยากรู้มันเรื่องของมึง เออตามมาละฮะกำลังจะเลื่อนผ่านมาเจอคอมเมนต์นี้นะครับคุยไม่ค่อยติดนะบางคนหูไม่ดีเสียงไม่ดีต้องเปิดลำโพงแต่พวกดูซีรีส์เนี่ยอยากจะบอกจริงๆไปนอนดูอยู่บ้านเถอะ มีด้วยเหรอวะ มันมีใช่ไหม <laughs> กูก็เพิ่งเคยรู้จากพวกมึงเนี่ย มีเหรอที่ไหนใครรู้บอกทีกูไปนั่งดูมึงด้วย เอาดิมึงมามึงเสียงดังกูนั่งดูด้วยนะ กูซื้อป๊อปคอร์นรอก็ได้ค่ะ มี request ไหมกูดูด้วยไอ้ตอนไหนเดี๋ยวกูดูแชร์ต่อก็ได้ ไม่ต้องซื้อหรอกเน็ตไอ้ฟิกไม่ต้องหรอก ไอ้พวกนี้ต้องขอจอยไม่ต้องกูขอจอยดูพร้อมมึงเนี่ยง่ายดี มีตอนต่อไปว่ากูเลื่อนไปตอนนี้กูดูแล้วกูขอสลับได้ปะเออมึงทำอย่างนี้เนียนไปเลย ง่ายๆเหมือนเด็กก่อบ่อ เห็นไหมแก้ปัญหาให้ตรงจุดไอ้สัตว์ เออไม่ต้องหรอกปัญหาปัญหาเนี่ยกูเป็นปัญหาให้มึงเองเอาปะล่ะ เออกูชอบไปนะกูเกรียนใส่ได้นะมึง ครับ มาดูนะครับโซเชียลเน็ตเวิร์กแห่งหนึ่งที่มีคุณภาพนะฮะ มันต้องดูว่าสาธารณะแบบไหนค่ะ เสียงแวดล้อมเป็นแบบไหน ถ้าที่มีเสียงดังๆ ก็เพื่อจะได้แข่งกับเสียงรอบข้าง แข่งกับเสียงรอบข้างนะฮะ แข่งทำไม เพื่อตัวเองเข้าใจหรือคนอื่นเข้าใจหรือไง แต่ถ้าเป็นที่ที่ควรงดใช้เสียง เขาก็เรียกว่าไม่มีใครสั่งสอน เรื่องมารยาทในการใช้พื้นที่ร่วมกับคนอื่น หรืออาจจะเป็นจำพวกที่ออกมาจากถ้ำ แต่ต้องยกเว้นคนชรานะค่ะ เพราะความรู้สึกต่างๆจากวัยปกติแล้ว งง อ่ะเดี๋ยวกูแปลจากไทยเป็นไทยให้ฟังแล้วกัน มันจะรู้ว่าสาธารณะแบบไหนค่ะ เสียงแวดล้อมเป็นแบบไหน ถ้ามีเสียงดังพอ อ๋อ โอเค หมายถึงว่าเราต้องพูดเสียงให้มันให้คนปลายสายได้ยิน เอา feel นั้นอะถ้าเขาตอบความหมายนะ แต่ไม่ได้แข่งครับ ไม่ได้แข่งกับใครฮะ มันต้องบอกว่าเขาจะพูดเพื่อให้คนปลายสายได้ยินว่าเขาจะสื่อสารอะไร เนาะ หรือในที่ที่ควรงดใช้เสียงนะครับ แต่บอกตรงนะไอ้ความว่าสาธารณะ จริงๆก็ไม่ควรปะวะ ง่ายสุดคือมึงพิมพ์เว้ย พิมพ์ก่อนแล้วไปหาที่สงบสงบเข้าไปคุยไปนั่งพูด ยุคก่อนมันมีตู้โทรศัพท์เพราะว่ามันสงบมันมีพื้นที่ปิดบางส่วนเว้ย เก็ตปะวะ เออนะครับ แต่คนชรานะค่ะพวกความรู้สึกต่างๆ เอ่อ มันไม่ใช่ความรู้สึกครับ ทางกายภาพเขาไม่เหมือนเดิมครับ กายภาพหมายถึงว่าร่างกายหูตาจมูกมันไม่เหมือนเดิม เออ ปัจจัยผัสสะทั้งห้ามันไม่เหมือนเดิมครับ ฉะนั้นต้องมีความเข้าใจด้วยว่าพอมันเริ่มชรา เขาเริ่มแก่ตัวลง อวัยวะหลายๆอย่างเสื่อมถอย ทำให้การสนทนาหรือสื่อสารอาจจะผิดเพี้ยนไป เข้าใจได้ครับ เพราะว่าหูเขาตึงหรือว่าสายตามองไม่เห็นหรือว่าอะไรเงี้ย มันก็แล้วแต่บุคคลไง เออ แต่ถ้าเป็นวัยรุ่นนี่คือกูใส่เหมือนกันนะ ก็คืออยากให้แยกแยะ feel นั้นแหละ ครับ เอาแค่ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่ารู้สึกมันน่าจะมีความจิ้มจุ่มอยู่ คันปากแต่พูดไม่ได้ <laughs> เคยเป็นไหมฮะ เพราะไม่รู้จะพูดยังไงวะ มีเป็นหมื่นร้อยพันคำ อ่ะ รู้สึกไงครับ รู้สึกอัดอั้นไหมฮะ <laughs> กรี๊ดออกมาสิครับ <laughs> เหมือนตามพี่ยุทธเลยฮะ ก็ตามมาแล้วครับ ใครชอบคอนเทนต์แบบนี้ ฝากกดไลค์คลิปนี้ ฝากกดติดตามช่องกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆจากช่องเรานะครับ แล้วก็อย่าลืมครับ คอมเมนต์ใต้คลิปมีอะไรเสนอแนะ แนะนำติชม คอมเมนต์มาได้ครับ จะเอาไปเขาเรียกว่าพัฒนาให้มันดีขึ้นนะครับ แล้วก็อย่าลืมครับ ใครที่มีคนที่คุณรักครับ แท็กใต้คอมเมนต์นี้ชื่อเขานะครับ จะได้เห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมครับ ฝากแชร์คลิปนี้ออกไปยังโซเชียลที่คุณรัก และช่องแชทที่คุณชอบ จะเป็นการทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมกับคุณ และทำให้เราได้เจอกันบ่อยๆขึ้นในคอนเทนต์ เหมือนขึ้น news feed บ่อยๆอย่างเงี้ยแหละครับ ขอบคุณมากๆสำหรับคนที่ยังสนับสนุน และก็คนที่รู้สึกว่า เอ้ย นั่งดูอยู่ตั้งแต่เริ่มมาตั้งแต่แบบเบาะ ตั้งแต่ตอนนี้ตั้งแต่ตัวเท่าฝาหอย ตอนนี้หอยเท่าฝาตีนแล้ว หยอกเล่นครับไม่มีแบบนั้นครับไปนะครับเจอกันใหม่นะครับ อี พี หน้าถ้ามีครับพรุ่งนี้น่าจะเป็นคอนเทนต์เกี่ยวกับเรื่องของ สาระเร็วนะฮะ อ่านเร็วๆนะครับเพราะว่าถ้าอ่านช้าๆจะเป็นสาระอย่างอื่นแล้วมีความไม่มีความรวดเร็วนะฮะ ครับไปขอบคุณทุกคนที่ยังดูอยู่วันนี้มาดึกไปนิดนึงต้องขออภัยเพราะว่ามีเหตุต้องทำเยอะนะครับไปเจอกันใหม่นะครับ อี พี หน้า อี พี หน้าต้องมีอยู่แล้วแล้วก็พรุ่งนี้นะครับจันทร์ถึงศุกร์เออจันทร์ถึงอาทิตย์จะคอนเทนต์สลับกันไปแล้วก็ทุกอาทิตย์จะมีคอนเทนต์คล้ายๆแบบนี้แล้วก็มาเสิร์ฟให้พวกคุณนะครับผมครับเจอกันใหม่นะครับ อี พี หน้าจะเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะครับไปบ๊ายบาย